เอาของในรถก่อน
ได้เกิดเหตุบ่คาดคิดซะไปมื้อนี้ในช่วงเช้า
ค่ะ
ช่วงประมาณจัก
กินข้าวงาย
3 โมงกว่า
ค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ถือว่าได้เกิดกับราชินีหมอลำ ก็คือสิบ่ผิด นั่นก็คือคุณแม่เดือนเพ็ญ อำนวยพร แล้วก็คุณดาราเนาะ
คุณดาราธัญพรนะคะ ซึ่งสองท่านนี่ก็ถือได้ว่าเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงในเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เพิ่นได้เดินทางไปที่อำเภอภูเรือไปตั้งแต่มื้อวานนี่ล่ะ แต่ว่ามื้อวานนี่ทางด้านของครูโลมเพิ่นติดงาน ไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของบอสโจนี่ล่ะพ่อใหญ่ เพิ่นก็เลยเลื่อนมาเป็นนัดพ้อกันมื้อนี้ สำหรับคุณแม่เดือนเพ็ญ อำนวยพรเนาะพ่อใหญ่ เพิ่นไปเพื่อที่สิไปให้ครูโลม บูรพานี่ล่ะ แนะนำในเรื่องการเฮ็ดยูทูบ
เฮ็ดเพจ
เฮ็ดเพจ แนะนำในเรื่องการตัดต่อคลิปจั่งซั้นล่ะ เฮ็ดจั่ง คอนเทนต์สิเป็นลักษณะใดประมาณใดจั่งซี้ล่ะ เพราะว่าสำหรับครูโลม บูรพาเพิ่นก็เป็น ถือได้ว่าเป็นคนที่เป็นครูบาอาจารย์ในเรื่องของการเฮ็ดช่อง เฮ็ดยูทูบ เฮ็ดเพจนี่ล่ะ
ถือว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นผู้แรกๆ
ค่ะ บัดที่นี่แม่เดือนเพ็ญเพิ่นก็เลยว่าช่วงนี้งานก็บ่ค่อยหลาย เพิ่นก็เลยอยากมีรายได้เพิ่ม ก็เลยได้ตัดสินใจไปนำกันกับคุณดาหลาธัญพรนี่แหละพี่น้อง ไปที่อำเภอภูเรือพร้อมกับโชเฟอร์อีกคนหนึ่ง บัดที่นี่ไปแล้ว มันเป็นเขาเนาะพ่อใหญ่เนาะ หม่องที่ครูโลมเพิ่นอยู่พี่น้อง มันเป็นเขาสูงอีหลีนี่ล่ะ
ถ้าคนบ่ชินทาง ค่ะ บ่ชำนาญทางอีหลีจั่งซี้กะ เอาง่ายๆว่าลำบาก
อันตรายอยู่ เพราะว่าเฮาก็เคยอยู่หั่นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เฮาไปแรกๆก็คือกัน
ค่ะ
ก็ไหลลงคือกัน
อันบัดนี้ไปแล้ว รถมันขึ้นเขา มันปีนบ่สุดแหมพ่อใหญ่
เป็นรถเก๋ง
เป็นรถเก๋ง
สีออกเม็ดบักขามจักหน่อย
ค่ะ บัดนี้หลังจากที่คุณดาหลากับแม่เดือนเพ็ญเพิ่นเห็นว่ารถมันสิบ่ไหวแล้ว เพิ่นก็เลยได้ตัดสินใจลงจากรถ
เปิดประตูลงเลย
เปิดประตูลงเลย แล้วก็ได้ไปเคาะกระจก บอก
คนขับ
บอกคนขับให้เอากระจกลงน่ะนะ บัดนี้รถมันก็ไหลลงเลยพ่อใหญ่ รถมันก็ไหลลงเลย เพิ่นก็เอิ้นนำ ซึ่งรถคันนี้มันเป็นรถของคุณดาหลาธัญพร เพิ่นก็เอิ้นนำจังซี้นะ บัดเพิ่นก็ตกใจเนาะ ด้วยความที่ว่ามันเป็นรถ คือว่ามันเป็นรถ คือเป็นลูกเป็นเต้าเจ้าของจังซี้แหมพ่อใหญ่ คือว่าเห็นภาพรถเจ้าของไหลลงต่อหน้าต่อตาลงเขาจังซี้แหม เพิ่นก็ตกใจ เพิ่นก็ฮ้องนำจังซี้นะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นสติแตกคือกันตอนนั้น วินาทีนั้นวันเถาะ
ถนน ค่ะ หม่องหั้นเป็นคอนกรีตก็จริง แต่ว่า ค่ะ มันสั้น
ค่ะ
ขนาดว่าไหลจังซั่นเบรกก็บ่อยู่
บ่อยู่
ได้ข้อมูลจากทางทีมงานว่าเพิ่นเบรกอยู่แต่ว่ามันเบรกอะมันเบรกได้
ค่ะ
แต่ว่าล้อมันไหลเลย
ค่ะ
ก็คือว่ามันล็อกตั้งแต่ล้อ แต่ว่ายางมันบ่ล็อก มันไหลลงเลยพี่น้อง แล้วก็ตกถนนฝั่งพุ้นเลยเด้
ค่ะ
มันเป็นทางแยกขึ้นจังซี่พี่น้องนี่
ค่ะ
นี่มันเป็นทางแยกขึ้นจังซี่ดีกว่า แล่นมาแล้วก็ขึ้นจังซี่ พอตั้งแต่ไหลก็ไหลลงมา ตกถนนฝั่งพี้เลย
มันเป็นเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันกับตอนที่เฮาตกเขาเนาะ
แม่น
ซึ่งตอนนั้นที่เฮาไปอยู่ใหม่ๆนี่เฮาก็เคยตกคือกันพี่น้อง
หลายรอบ
เป็น แต่ว่าอันนั้นมันเฮาเอารถมอไซค์ขึ้นไปเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
ก็คือว่าเบรกอยู่พี่น้อง ข่อยซ้อนพ่อใหญ่นี่ข่อยก็โดดลงรถเลย โดดลงรถมอไซค์ แล้วบัดนี้ลาวก็เบรกอยู่ แต่ว่ารถมันเอาบ่อยู่แหม คือว่ามันไหลลงมา คือในหนังเลยอะพี่น้อง ตอนนั้นเหตุการณ์ตอนนั้นเนาะ เหตุการณ์จริงที่เกิดกับเฮาตอนนั้นพ่อใหญ่ คือว่ารถข่อยก็เหลียวเบิ่งพ่อใหญ่อย่างแต่ลาวไหลลงมาล่ะพี่น้อง ไหลลงมาจนสุดพุ้นล่ะ เบรกก็เบรกบ่อยู่
ทางเส้นนี้พ่อใหญ่ผานขึ้นประจำ
ค่ะ
ตอนอยู่ภูเรือ ก็เลยฮู้จักจังหวะ ฮู้จักใจมัน ถ้าคนบ่ฮู้จัก <coughs> จังหวะ ก็คือขึ้นบ่ได้พี่น้อง อีหลี
ค่ะ
ต้องจอดก่อนที่สิเลี้ยวขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เร่งเครื่องขึ้นเลย
ค่ะ
แล้วฮู้บ่เฮ็ดจั่งใด ถ้าสมมุติว่ามันไหลเฮ็ดจั่งใดฮู้บ่
ค่ะ
บ่ต้องเบรกเลย มันสิมีหม่องหนึ่งที่มันเลี้ยวออกไปตรงที่เขาปลูกต้นดอกไม้น่ะ
ค่ะ
ก็คือบ่ต้องเบรก ปล่อยมันไหลไปแล้วก็หักเขาเลย ถ้าเป็นพ่อใหญ่เฮ็ดจั่งซั่นแต่ผู้เทื่อ
แต่ว่าโชเฟอร์เพิ่นบ่เคยไปพี่น้อง เพิ่นบ่เคยไป เพิ่นบ่ชินทางจั่งซี้นะ นั่นล่ะ แต่ว่าคุณดาหลาธัญพรเพิ่นก็ว่าก็ยังถือว่าโชคดีอยู่ เพราะว่าเพิ่นได้ไปเคาะกระจกข้างคนขับรถแหมพ่อใหญ่ ให้เพิ่นเอากระจกลงซี้แหม เพราะว่าหลังจากที่รถมันตกลงมาเนาะ ก็คือว่าควันโขมงเลย อาจสิขาดอากาศหายใจ หรือว่ากระจกอาจสิแตก
ออกบ่ได้
ค่ะ กระจกอาจสิแตกใส่ก็เป็นได้
แล้วสภาพรถนี่เสียหายหลายแฮง
พังยับเยินเลยล่ะ
เพราะว่ามันตกถนนลงไปเลย ตรงนั้น ค่ะ มันเป็นไหล่คล้ายๆที่ว่า เขาก็แม่น แต่ว่าก็บ่แม่นว่าเขาแบบสั้นขนาดนั้น
ค่ะ
หม่องที่ตกลงไปน่ะ ฟากถนนฝั่งป่าแก้วมังกร
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ยังโชคดีพ่อใหญ่ที่ว่าพอตั้งแต่รถมันตกลงเขาแล้วเนาะ มันบ่มีรถสวนมา เพราะว่าหม่องข้างล่างน่ะพี่น้อง มันเป็นถนนที่ว่ารถมันสามารถแล่นไปมาได้ มันอยู่เทิงเขาก็จริง แต่ว่ามันเป็นทางที่เพิ่นเฮ็ดเป็นคอนกรีตหมดเนาะพ่อใหญ่เนาะ ค่ะ ก็มีรถสัญจรผ่านไปมาเรื่อยๆอยู่
แล้วรถตกลงข้างถนนเลยบ่ ฝั่งพุ้นเลยบ่ ได้ยินว่าตกลงไปฝั่งพุ้นเลยเด้ เลยถนนลงไปเลย
ค่ะ
แล้วมันก็พลิกคว่ำหงายท้องแปงแยงพุ้นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นได้เอารถลากมาลากขึ้น
ค่ะ
ตรงนั้นเป็นร่องน้ำพอดี โอ้ย ก็แสดงความเสียใจ
แต่ว่าเพิ่นก็มีประกันอยู่ดอกพี่น้อง มีประกันชั้นหนึ่ง
รถก็ใหม่อยู่เด้
รถก็ใหม่อยู่
แต่ว่าคนบ่บาดเจ็บอีหยังพอปานใดดอก
ค่ะ ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปพ่อใหญ่เนาะ แต่ว่าอาจสิเป็นเคราะห์ใหญ่จักหน่อยจังซี่แหม
แม่น
นั่นล่ะ แล้วก็คุณดาราเพิ่นว่าก่อนที่เพิ่นสิเดินทางมาอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนี่ เพิ่นได้มีการฝัน ฝันว่านี่ล่ะคล้ายๆจังซี่ล่ะ ว่ามันเกิดอุบัติเหตุ แต่ว่าเพิ่นบ่คิดว่ามันสิมาอยู่หม่องนี้จังซี่นะ แม่เดือนเพ็ญเพิ่นว่าจังใด เพิ่นว่าเพิ่นเข็ดแล้ว <laughs> เพิ่นบ่กล้าขึ้นเขา แม่นมาหาครูโลมอีก เพิ่นก็บ่กล้าขึ้นมาหม่องนี้ ก็คือว่าบัดนี้ให้ไปหาแม่อยู่อันสารคามซะเด้อ เพิ่นบอกครูโลม
<laughs>
อย่าให้แม่มาหาอีกเถาะ เพิ่นว่า คือว่าเพิ่นใจเสียแม่พ่อใหญ่
ปกติถ้าคนบ่เคยขึ้นเพิ่นสิจอดไว้
จอดไว้ข้างล่าง
จอดไว้ข้างล่างแล้วก็ย่างขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
ทางไอ้นี่ก็ลงมาฮับอยู่
ค่ะ
ทางลูกศิษย์ครูร่มก็ย่างลงมาอยู่ แต่ว่าหางบอกบ่ทัน
มันเขา มันสูงแฮงพี่น้อง มันมา มันก็มาบ่ทันเนาะ
แม่นพ่อใหญ่ผานตกหลายเทื่อแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นมอเตอร์ไซค์แน่
ค่ะ
แล้วก็รถใหญ่ก็มี แต่ว่าก็ยังเอาอยู่อยู่ตอนนั้น เกือบเหลืออยู่ฝ่ามือเดียว
ค่ะ
ฝ่ามือเดียว รถพ่อใหญ่ผานเกือบตกเขาคือกัน ตอนนั้นฝนตกแซะๆพร้อม
ค่ะ
ตอนนี้ทางภูเรือก็มีหมอกหนา ถนนก็เลยลื่นพร้อมนั่นล่ะ
ค่ะ
เอาเป็นกำลังใจให้สำหรับอุบัติเหตุในครั้งนี้เนาะพี่น้อง ก็ถือว่าทรัพย์สินมันก็ยังซ่อมได้
ค่ะ
คนบ่เป็นหยังก็ดีแล้ว
ค่ะ
ซึ่งทางคุณแม่ก็ได้เปิดใจอยู่ คุณแม่เดือนเพ็ญก็ว่าโอ้ย
ค่ะ ตอนนี้แม่เดือนเพ็ญลาวก็เว้าเนาะ
อ่อนซ้อน
ลาวก็ว่า คือว่าสติแตกเลย ลาวโทรกลับมาทางบ้าน แต่ว่าลาวเอาโทรศัพท์ของคุณดาราธัญพรนี่ โทรกลับมาบ้าน ลาวบอกว่าจังได๋ บอกทางบ้านว่า เฮ็ดใจดีๆเด้อ จังซี่แหม
<laughs>
เฮ็ดใจดีๆเด้อ จังซี่นะ ตอนนี้รถตู้ข่อยตกเขา บัดทีนี้ผู้รับสายเพิ่นก็ตกใจจังซี่แหม เพราะว่าเอาโทรศัพท์ของผู้หนึ่งโทรมาแล้วบอกว่า ทำใจดีๆจังซี่นะ แล้วก็กว่าที่ลาวสิตัดสินใจ รู้สึกตัวว่าลาวเว้าอิหยังออกไปจั่งซี้นะ คือว่าอารมณ์ของคนตกใจ แล้วก็ลาวก็รู้สึกผิดที่ว่านี่ล่ะ พาน้องก็หมายถึงว่าคุณดารานี่ล่ะ ไปแล้วก็มาพ้ออุบัติเหตุแบบนี้ ทางครูโรมเพิ่นก็เสียใจคือกันน่ะพี่น้อง ค่ะ
สำหรับคุณแม่เดือนเพ็ญถือว่าอยู่ในเส้นทางของหมอร้องหมอลำมาอย่างยาวนาน เป็นศิลปินที่คนรู้จักทั้งประเทศ
ค่ะ
มีบ่ว่าสิเป็นผลงานเพลงหลากหลายอัลบั้ม
ค่ะ
จนมาฮอดทุกมื้อนี้เพิ่นก็ยังมีชื่อเสียงคือเก่าอยู่
ค่ะ
รุ่นพุ้นแหม รุ่นคุณพ่อสาธิตพุ้นเด้
คุณพ่อสาธิต ทองจันทร์
ตั้งแต่กี้เพิ่นก็ไปอยู่นำกันกับคุณแม่พิมพ์ใจ เพชรพลาญชัย
ตั้งแต่กี้คุณแม่เดือนเพ็ญ อำนวยพร เคยออก ข้อยเคยเห็นเทปเนาะ แต่ข้อยเป็นเด็กน้อยเนาะ ตั้งแต่สมัยตั้งแต่กี้มันเป็นเทปเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ของกรุงไทย ออดิโอ พุ้นตั๊ว
เป็นเทป
ตั้งแต่สมัยเก่าๆ
เพิ่นนั่น เป็นอัลบั้มเดียวกัน
อัลบั้มหนึ่ง 10 เพลง 12 เพลงพุ้นเด้ ตั้งแต่กี้
สวยเด้ คุณแม่เดือนเพ็ญ อำนวยพร
เสียงดี
ค่ะ
เสียงดีครับ ถือว่าเป็นอมตะ
ค่ะ
อีกผู้หนึ่ง
ครูโรมเคยเว้าสู่ฟังตลอดเนาะ สำหรับคุณแม่เดือนเพ็ญ อำนวยพรว่าเพิ่นน่ารัก คือจั่งไปหาบ่ว่าสิเป็นรุ่นน้องก็ตาม คุณแม่เพิ่นสิยกมือไหว้ก่อนเลยเด้ เห็นผู้ใดแล้วยกมือไหว้ก่อน
ค่ะ คุณแม่ก็ช่วงหนึ่งก็เห็นเพิ่นเฮ็ดร้านอาหาร
ค่ะ
ร้านอาหาร ผู้แต่งเพลงให้สมัยตั้งแต่กี้ก็อาจารย์คำเกิง หลากหลายคน
ค่ะ
โอ้ย คือว่าตั้งแต่กี้ก่อนร้องก่อนลำเสียว่าสิได้บ่ธรรมดาเด้ผู้ใดถ้าบ่มีเงินมีคำอีหลีออกอัลบั้มบ่ได้
ค่ะ
ว่าจั่งซั่นซะ
ค่ะ
คู่มื้อนี้ถือว่าศิลปินรุ่นใหม่นี่ได้เปรียบหลาย
ออกเป็นซิงเกิลเลยเนาะ
แม่น เนาะ บางคนเป็นศิลปินอิสระ แต่งเอง
ค่ะ
ร้องเอง ไปจ้างห้องอัด ให้เพิ่นใส่ซาวด์ดนตรีให้อิหยังจั่งซี้
ค่ะ
ก็ได้ออกผลงานเพลงแล้วบ่หลายบาท 3-4 หมื่น คู่มื้อนี้ก็ออกได้แล้วซิงเกิลหนึ่ง
ค่ะ
ปล่อยออกมาทางยูทูบ ไผดังก็ดังเลยจั่งซี้แหม
ค่ะ
เนาะ เอ้า จั่งซั่นละ เป็นกำลังใจให้
ค่ะ ก็หลังจากนี้ก็ขอให้มีตั้งแต่เรื่องราวดีๆเข้ามา ซึ่งเพิ่นเว้าว่าเพิ่นสิเปิดช่องยูทูบแล้วก็เฮ็ดคอนเทนต์ร่วมกันนั่นล่ะ กับคุณดาราธัญพรพี่น้อง ก็ฝากติดตาม
ติดตามแหน่เด้อ ค่ะ พี่น้องเด้อ
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ชื่อช่องดอก แต่ว่าอันนี้เพิ่นไปนั่นล่ะ ไปปรึกษาครูโรมว่าสิเฮ็ดประมาณใด ตัดต่อจั่งใด เบื้องหลังบ้านของยูทูบเฮ็ดจั่งใด จั่งซี้แหมพ่อใหญ่
และหลากหลายศิลปินก็
ค่ะ
ไปให้ครูโรม บูรพานี่ล่ะสอนให้เพราะว่าถือว่าเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดยูทูบผู้แรกๆของประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ จั่งซั่นพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิจากลา ลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ